ก็เขียนอยู่เนี่ย กูก็เขียนอยู่เนี่ย กูเขียนอยู่ตรงเนี้ย กู อะไรก็ได้ครับเรื่องของมึง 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 อะไรก็ได้เรื่องของมึงเรื่องของมึง กูรับไอดอลครับ กูรับไอดอลครับ กูจะไปรู้กับมึงเหรอ แล้วกูต้องตอบมึงว่าอะไรเนี่ย ที่กูติดต่อมึงได้ครับผลออดิชั่นนะมึงจะเอาไหม เขียนแล้วส่งใหม่ครับ มึงได้อ่านไหมเนี่ย เดี๋ยวกูก็ประกาศแม่งตอนนี้เลยเนี่ย Majinova ชื่อค่ายกูอ่านว่า Majinova เมจิแม่มึงสิ